รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เฮ้ย ทำไมอากาศมาร้อนแบบนี้วะเนี่ย
โอ้ยจะตายก่อโควิดก็อากาศเนี่ยละ
ตั้งใจไว้นะสักวันหนึ่งถ้ามีตานะ
ทำไม
จะย้ายพระอาทิตย์ไปอยู่ที่อื่น มันร้อนไง
แกย้ายได้เหรอ
เอาก็ถ้ามีตา
อ๋อต้องมีตังค์
ตอนนี้ยังไม่มีตาย้ายไม่ได้หรอก
อ๋อเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลยแกเนี่ย
อะไรย้ายพระอาทิตย์ฮะ
เฮ้ยเราเดินมาไกลนะ
เออ
ชาวบ้านเราสองคน นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าไหม
เออมันจะแพงไหม
อ๋อเรา แพงกันไม่แพงก็ต้องนั่นแหละมันมืดแล้ว
อ่ะถ้า
แล้ว จากนี่ไปสวนจตุจักรมาไกลมากเลยนะ
หาดู
พี่คะ พอดีว่า จะถามว่าพี่ไปสวนจตุจักรไหม
สวนจตุจักรไม่ไปหรอกเมื่อวานพี่ๆเพิ่งไปมา
เพิ่งไปมาดีค่ะรอฮะอะไรพี่ พี่บ้าหรือเปล่าไม่ใช่ถามว่าพี่ไปมาหรือเปล่าค่ะหมายถึงว่าหนูจะจ้างพี่ไปสวนจตุจักรนะไปไหมคะ
เออ
อ๋อนึกว่าจะให้พี่ไป
อ่า
พี่ไม่ว่าง
พี่ไม่ว่าอ๋อแล้วก็เห็นพี่จอดอยู่พี่จะไม่ว่าได้ไงคะ
เออ
รอไปส่งคนที่สิ
ศรีบุรีอะ
งคโปร์
คงบ้าอะไรขับรถไปสิงคโปร์
โห เออจะบ้าเหรอกานะเพ่
สิงคโปร์ไหนเนี่ยอย่า
2 เดือนน่ะถึงอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยตาย
อย่าเห็นหน้าโคจ้าจังเลย เฮ้ยมานั่งพักผ่อนตรงนี้ก่อนอากาศร้อนมากเลย
รอ
เฮ้ย เฟซบุ๊กตอนนี้ก็ข่าวอะไรเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
ขาอะไรบ้าอ่านมาน่ะ
โอ้โห มาเมีย
อะไรมาแม่
ข่าวในเฟซบุ๊กเนี่ย
ฮะขาละ
เขาบอกว่าตอนนี้ ในประเทศไทย พบสายพันธุ์โควิดเป็นสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์อินเดีย
สายพันธุ์ใหม่เหรอ
สายพันธุ์ใหม่เป็นสายพันธุ์อินเดีย
เฮ้ยน่ากลัวแล้วยังไงอ่ะมันไปยังไง
เขาบอกว่าให้สังเกตจากอากา
อากา
ใช่สังเกตจากอากา
ยังไงมันต้องสังเกตยังไง
เขาบอกว่าถ้าเป็นสายพันธุ์ไทย มันจะจามฮัดเฉย
สายพันธุ์ไทยจะฮัเชย
ใช่
แล้วถ้าสายพันธุ์อินเดียล่ะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นสายพันธุ์อินเดีย เวลาจามมันจะเฮฮัชชา
เฮฮัชชา
ใช่
ถ้าอย่างนี้คนที่ลงลิเกก็เป็นสายพันธุ์อินเดียกันหมดดิ
เกี่ยวอะไรวะ
อ่ะก็ก่อนที่ลิเกจะเล่นน่ะเขาร้องเฮฮัชชากันหมด
ใช่เวลาเฮฮัชชาก็มีแขกออกมาเต้นอะไรของแกเนี่ย ไม่ใช่แบบนั้นแล้ว มาจากคนละแบบไง
อ๋อ
โง่แบบนี้ไงยังไม่รู้เรื่องไง
เดี๋ยวแกว่าขาโง่
ว่าแก
โอ้แกต่างหากไม่ตั้งใจเรียนเนี่ย
เฮ้ย หลวงตาคะ
อืม
นี่นิโมค่ะ นิโมไปนี่ค่ะ
มี มีเรื่องอะไรหรือโยม
หนูมีเรื่องจะถามหลวงพ่อหน่อยค่ะ มีเรื่องจะถามหลวงพ่อว่าอันนี้จีวรใหม่ใช่ไหมคะ เห็นหลวงพ่อยืนแกะแจ๊กแคะแคะเมื่อกี้อยู่อะค่ะ
อ้าว แล้วจะถามให้อายทำไมล่ะ
หนูอยากรู้ค่ะพระเกจิแบบนี้ต้องใส่จีวรใหม่ๆจะได้ครึ่งๆค่ะ
เออใช่
คือพอดีว่า เห็นตอนนี้โรคระบาดมันเยอะแล้วก็กลัวตายด้วย
โอ้มันก็ไม่แพงหรอกโรคระบาด
ใช่ค่ะโรคระบาดเองถ้าเป็น3โรคก็3บาทอะไรของหลวงพ่อคะ ไม่ใช่โรคเยอะหมายถึงว่า
อะไร
โรคระบาด
เราก็ป้องกันนะดูดีแล้วโยมเอ้ย
ใช่ค่ะหลวงพ่อแต่ว่า เวลาคงตายไปอยากจะถามว่า ทำไมต้องกรวดน้ำด้วยให้ด้วยคะ
ก็มันเป็นกิจที่จะต้องปฏิบัติกับคนตายนะโยม
อ๋อ
เราต้องกรวดน้ำนะถูกแล้ว
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเรากรวดกาแฟคนตายจะนอนตายตาไม่หลับ
อ๋อนี่เพิ่งรู้เนี่ยหนูเพิ่งรู้เลยนะคะเนี่ย
อ๋อไม่มันจะตาแฉ
เขาจะนอน ตาแข็งเหรอคะ
เออตาแข็งตาแข็ง
อ๋อ
อ๋อหลวงพ่อขอ
ไงกินกาแฟ
อะ
ถามอย่างค่ะ
อะไรลูก
คือว่า ตอนนี้ตั้งใจว่าจะตื่นเช้าใส่บาตรพระนะคะ
เออ
อีช้าเนี่ย ถอดรองเท้าใส่บาตรได้ไหมคะ
เอา ถอดรองเท้าใส่บาตรถูกแล้ว
ถอดรองเท้าใส่บาตรถูกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
หลวงพ่อฉาได้ใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะโยมนะคือว่าเราถอดรองเท้าใส่บาตรไม่ใช่ว่าเราถอดรองเท้าใส่บาตร
ไม่ใช่
นะ
ก็หลวงพ่อก็พูดถูกแล้วไงคะ
ถูกแล้วถูกแล้วโยม
และสรุปแล้วอีช้านี่ เอารองเท้าใส่บาตรได้ไหมคะถอดรองเท้าใส่บาตรได้ไหมคะ
ต้อง ใช่ถูกแล้วโยม
หลวงพ่อฉาได้นะคะ
คือมันไม่ใช่ถอดรองเท้าใส่บาตรแต่ว่าเราถอดรองเท้าใส่บาตรถูกแล้วแต่ว่าอย่าถอดรองเท้าใส่บาตรเดี๋ยว อาตมามีกิจนะโยม
หลวงพ่อแกเป็นคนตลกดีนะเฮ้ยถ้าแบบนี้นะเราเป็นคนตลกแบบเนี้ยเดี๋ยวฉันไปหาหลวงพ่อไปนั่งเล่นตลกหลวงพ่อที่วัดดีกว่า
โอ้ยนี่มาแม่แกมองวานนี่ไม่คิดจะทำมาหากินเลยนะการงานก็ไม่รู้จะไปสมัครพรุ่งนี้จะไปหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
อ๋อใครเขาทำงานกันแกพูดมาสิ
อะถ้าแกไม่ทำงานแกจะทำมาหากินแกจะเอาตาที่ไหนกิน
โอ้โหตายที่ไหนล่ะเราก็หาผัวไงหาผัวทั้ง10 โคงใช่ไหม10 โคงขอมาคงละร้อยมาคงละร้อยเนี่ย10 โคงก็ได้1,000แล้ว
พาเนื้อ
ใช่
โอ้ทุเรศคิดได้ไง
โอ้ย
ฉันเอาด้วย
พวกมึงไม่เอาอ่ะนี่จะบอกให้นะเราอ่ะมีผัวได้แต่ว่าเธอได้มีช้ากว่าช้างอ่ะเพราะช้างสวยกว่า
เดี๋ยวโอ้พูดอย่างนี้นะที่บ้านไม่มีกระจกให้ส่อง
โอ้ไม่ส่องหรอกเคยส่องแล้วตกใจทุบแตกหมดเลย นั่งอย่านั่งลงเลยจะพักไหมเนี่ย
พระจะพระเลยอ่ะ
นี่จะบอกให้นะเราอ่ะมีผัวได้แต่ว่าเธอได้มีช้ากว่าช้างอ่ะเพราะช้างสวยกว่า
เดี๋ยวโอ้พูดอย่างนี้นะที่บ้านไม่มีกระจกให้ส่อง
โอ้ไม่ส่องหรอกเคยส่องแล้วตกใจทุบแตกหมดเลย นั่งอย่านั่งลงเลยจะพักไหมเนี่ย
พระจะพระเลยอ่ะแกก็มานั่งตรงนี้เกะกะคนอื่นฮะมานั่งตรงนี้คนอื่นเขาจะนั่ง
ไม่อยากนั่งใกล้แกหรอก
อู้ไปนั่งกลางนู่นเลย
น่าราคามากเลย
อะไรก็ไม่รู้ ฉันราคาแก่ฮะ หรืออะไร อากาศก็ร้อนมังแก
อืม
นี่เธอ อะไรเหรอ มีอะไรเหรอคะ
หนีมาทำไมคะหนู
ตกใจอะไรอะ
ตกใจเธอ
อ้าว นี่แกมาตกใจฉันเรื่องอะไรเนี่ย
ก็ปีหน้าปีตามาอะไรคุมไปหมดเลย
อันนี้เป็นแฟชั่น
โอ้นึกว่าผ้าเจ็ดสี
อู้ตายแล้วทำมาว่าฉัน
ใช่ไหม
พวกเธอนี่แต่งตัวนี่คงจะตะเกียกตะกายถึงชุดฉันไม่ถึงหรอก
โอ้โหใช้คำว่าตะเกียกตะกาย
นี่ถามจริงๆอะเธอสองคนอะจะไปไหนกันล่ะจ๊ะ
เจ๊ถามหนูเหรอ
อ้าวไม่ถามเธอจะไปถามที่ไหนล่ะ
อ้าว นี่เขาว่าเธอเป็นนะเธอหอนโชว์เลย
บื้อ
ควายจริงๆด้วย เป็นอะไรจ๊ะ
ไม่ได้ไปหมานี่เราไปโค
เป็น โค
ไปโค
เป็นโค
อ๋อ เป็นโคโยตี้
ไม่ใช่ค่ะเนี่ยไปโคนี่ก็ไปโค
อ๋อ อันนี้เป็นโคโยตี้เราเป็นโคกระบือ
ไม่ใช่
อะไรยะ
คือ
โค
ไปโคอะค่ะไปโคเหมือนกันนี่ก็โคนี่ก็โคนี่ก็โค
เนี่ย
อ๋อ
มี
เราเป็นคนอ๋อเป็นคน
ใช่ค่ะ
โค
มาจากไหนกันล่ะจ๊ะ
โอ้
มาจาก
มาจากบดอยค่ะ
บดอค่ะบดอ
มาจากบนดอย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหไทยคนบนดอยเหรอเนี่ยแสดงก็ไม่เคยเข้าเมืองกรุงว่าแล้วทำไมแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยแต่งตัวไม่อินเทรนเลยอะ
ค่ะ อ๋ อเทนตอนนี้เขาไปอย่างนี้เหรอคะ
เป็นอย่างนี้อย่างน้อยก็เดินแล้วก็ปลอดภัยอย่างน้อยรถก็ไม่เฉียวไง
โอ้ย โอ้ย
เนี่ยแต่งขนาดนี้ไม่เห็นไม่รู้ว่าไงแล้วล่ะ
ถ้าแต่แบบนี้หนูยอมให้เดินรถชนดีกว่าค่ะ
โอ้ว่าแต่ว่าเธอสองคนน่ะจะไปใครละไหนล่ะคะ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะคะแล้วพาหนูสองคนก็พูดไม่รู้เรื่องแล้วมาเจอพี่ผู้ฟังอย่างนี้หนูจะแยกกันใหญ่นะคะ
เดี๋ยวเธอรีบพูดไปน่ะเธอสองคนจะไปไหนกันหรือคะ
อ๋อ
อ๋อ พอหนูสองโคจะไปหางานทาค่ะ
ค่ะ
พอดีโตะงานมาเป็นเดือนๆแล้ว
อุ้ยตกมาจากชั้นไหนล่ะ
ช้าเจค่ะ โตมาไหนแล้วคะโตงางอะค่ะโตงาง
ไม่มีงานทำ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อู้ตายแล้วเอางี้ไหมไปทำงานกับฉันเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งได้หลักแสน
เฮ้ยไม่เอาหลักแสนได้ไหมคะอยากได้หลักสี่อยู่ก้า
อืม
จะไป
ไม่ถือว่าเงินละแสน
อ๋อหลักแสน
เงินได้เงินหลักแสนสนใจไหม
จริงหรือเปล่าคะ
อ๋อได้จริงสินี่เดี๋ยวฉันจะบอกเลยนะอุ้ยตายแล้ว
หนู งานหนูค่ะหลักแสน
เฮ้ยใช่ผมว่าใช่ผมว่าใช่
เฮ้ย
ใคร
เฮ้ยไปไหนแล้วเห็นหลังแมบแมบ
อะไรค่ะ
แกไม่ได้จับเขาไว้
แวบแวบครับ
แมบแมบ
แวบแวบ
มันต่างกันยังไงล่ะเอาแวบแวบนี่หมายถึงอะไร
แก อยู่ก้าแล้วแกไม่จับแขนข้างบนมากว่า
ไอ้แวบๆนี่คือกระสือ
จะบ้าเหรอหิ่งห้อย
กระสือครับแวบๆกระสือ
แวบแวบก็สือ
เหมือนเอาจริงๆเหมือนกับเห็นแวบตะกี้นี้ไหม
มันเห็นมั่งไม่เห็นมั่งอ่ะ
เอาแล้วแมบแมบ
แมบแมบกระหังครับ
บ้าเหรอ
มันวิ่งไปเหมือนกับพือปีกแมบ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 อย่างงี้ฮะ
เอ้
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
ย แวบแวบนะแวบแวบ กระหังกระสือนั่นแหละ
ตามไปเลยไหมครับ
ไม่ต้องตาม
อย่าตามไปถ้าตามไปเดี๋ยวจะปวดตุ๊บตุ๊บ
ตุ๊บตุ๊บนี่อะไร
กล้ามเนื้อมันจะปวด
อ๋อ
ไม่ต้องตามเลยเพราะไอ้สองตัวนี้นั่งทำตาปิ๊บปิ๊บอยู่
ปิ๊บปิ๊บนี่อะไรฮะ
ก็ปิ๊บปิ๊บกระพริบอะ มันน่าสงสัยมากกว่าไอ้นั่น
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
นี่
จำหน้าจำตาไม่ได้เลย
สวัสดีครับคุณตำรวจ
อยู่เฉยๆเลย
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
สวัสดี
มีอะไรกันเหรอคะ
อ้าว
มีอะไรกันเหรอคะ
ก็เราอะสองคนอะยังไง
ยังไงอะไรคะ
ไม่ยังไงคะก็น่ารอไปสมัครงานค่ะ
เราสมัครงาน
เป็นคนต่างชาติใช่ไหม
แต่
หนีเข้าเมืองใช่ไหม
เอ้ยไม่ได้หนีเข้าเมืองนะคะเข้าอย่างถูกกฎหมายค่ะ
ไม่ ใช่ค่ะพวกเราสองคนไม่ได้หนีนะพวกเราเป็นโคไทยนะ
โคทา
เป็นคนไทยไหนเป็นคนไทยไหนร้องเพลงชาติให้ฟังสิ
โคไทย เราเพลงชาติเราเพลงชาตินะ ว่าเพ
รอนเทเดือนที่สองน้ำละลอเตตะลี
เดือที่สองนะตลอดเตตลิตลอดทลาย
ลอทะลา
จับเลยครับอย่างนี้ชัวร์เลยครับ
คนไทย รู้ประเพณี
คนไทยได้ไงท่านไม่ได้ฟังอ่ะวาเพเด42 42 42
สิไหนต่อดิ น้ำอะไร
นะตลอดเตตลิตลาทลายใจ
ตะลอเตตะลี
อย่าเขิน
ตะโลตะลินตะลอยตะลง
น่าตะลุตะลีตะลอยตะลงนี่ต่อเยอะมาก
ตอนแรกฉันเชื่อเธอแล้วนะมาตอนไอ้ตะลอตะลอยตะลงเนี่ยไม่เชื่อแล้วไม่ใช่คนไทย
นี่ถ้าให้ร้องอีกเดี๋ยวต้องมีเตลิดตะลีตะลาน
อ้าวไปเจอตำรวจอีก
ชัวร์เลย ชัวร์เลยไปโรงพักเลย
ไปยังไงคะพวกหนูไม่ได้ผีอะไรเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่าเนี่ยอย่ามาพูดแบบนี้ พวกคุณนี่นะ เป็นผู้ต้องสงสัยท่าทางจะเป็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
ใช่
เฮ้ยแล้ว
ป้าไม่ได้พีกันไหมฮะ
นั่นไง
ไม่ใช่
ป้าดูพวกดูไม่มีพี่รู้อะไรเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ดูไม่มีพี่รู้ตรงไหนเลย
ไหน
โอ้ไม่มีพิรุธเลยนี่แหละไม่มีพิรุธมีตรงนี้แหละมีตรงนี้แหละลอกแรกลอกแรกไปหมด
ไม่มีพี่รู้
นี่หยุดหยุดหยุดเอางี้เอาบัตรมาดูดิเอาบัตรมาดู
โอบะดูมีหลักฐานเข้าเมืองเอาไปเลย
เอามาดูเลย
รู้เลยรู้เลย
ไหน
รู้เลยหลักฐานเข้าเมืองหลักฐานเข้าเมือง
หลักฐานเข้าเมืองค่ะ
มีหลักฐานเข้าเมือง
ดูเลย
ใช่ค่ะ
ไหน
นี่
แล้วก็ตรวจเลย
หลักฐานเขาเฮ้ยเฮ้ย
ตรวจเลยเรามั่นใจเรา
เฮ้ย
ดีเลย
เอามาจากไหน
เฮ้ย
นี่ครับท่านดูดิ
เอาเก็บเป็นหลักฐานอันนี้เป็นหลักฐาน
เนี่ย ไปขโมยเงินใครเข้ามาฮะ
ฮะ นี่มันมาชากระเป๋าพวกหนูนะมาวางไว้
ไม่ใช่กระเป๋าพ่อหนู
เฮ้ยไม่ใช่ได้ยังไงแล้วก็หยิบไปตรงนั้นน่ะ
เฮ้ย
สารภาพมาซะดีๆไม่งั้นติดคุกหัวโต
โอ้ ตีคู่หัวโตแบบนี้หนูสองคนก็ใส่หมวกไม่ได้สิคะ
เฮ้ยใส่ไม่ได้ก็เอาผ้าโพกเอาสิ
จะไปเล่นกับมันทำไมนะ
นี่ไม่ได้นี่หลักฐานนี่เห็นไหมเนี่ยขโมยของมา
ไม่ใช่กระเป๋าพ่อหนูค่ะ
มาชาจริง
หลักฐานมันก็
ไปเลยไปโรงพักเลย
ๆไม่ป้ามันไม่ใช่ของหนู
จะไม่ใช่ของคุณได้ไงก็หยิบมาจาก
เดี๋ยวก่อนโยม
เอา
จับคนผิดแล้วละโยม
ผิดที่ไหนเนี่ยหลักฐานทนโทษอยู่เนี่ยฮะ
ใช่
ใจเย็นๆโกรธคือโง่โมโหคือบ้าโกรธเขาอาฆาตเขาเหมือนจุดไฟเผาตัวเอง
ไปวัดสวนกล้วยไป
ไม่ใช่พระพยายาม
ยังไงใจเย็นๆโยมโกรธคือโบ้โมโหคือง่าไป
โกรธคือบ้ามาหาคือโง่
เนี่ยหลักฐานอยู่อย่างเงี้ยจะหาว่ายังไงอะ
กรรมุนาวัตตีโลโกกุ๊กกุ๊กสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามไก่นี่ก็ไม่ใช่
ตามกรรม
โอ้ยพ่อไก่แจ้
หลวงพ่อครับ หลวงพ่ออย่ามาทำใจดีเลยครับตอนนี้คนเราเนี่ยมันรู้หน้าไม่รู้ใจนะฮะ
ใช่
นะฮะอย่าแสดงความรักอะไรนักเลยครับหลวงพ่อรู้ว่าบวชเป็นพระมันต้องมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับสัตว์ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์อะไรก็แล้วแต่
ใช่
แล้วหลวงพ่อรู้จักเรื่องความรักดีหรือเปล่าฮะ
ความรักเนี่ยมันก็เกิดจากมันนี่ ถ้ามันนี่มาตัณหามันก็เกิด
เฮ้ยยังไงฮะหลวงพ่อ
อ้าวจริงๆผู้ชายก็เหมือนกัน ไอ้ที่ว่า รักเราจีบเราเนี่ยมันก็หวังจะ เรา
เราพิสูจน์ได้ไหมความรัก
มันต้องพิสูจน์กันง่ายๆ
ยังไง
ไอ้ผู้ชายที่ว่ามันรักเรานักรักเราหนา ให้มันนั่งขัดสมาธิหันหน้าชนกันเอาถ่านไฟในเตาร้อนๆมาสองก้อน
ครับ
ใส่ในตักผู้ชายก้อน ใส่ในตักเราก้อนถ้าผู้ชายมันรักเรามันต้องปัดของเราไม่ใช่ปัดของมันมาใส่ของเรารวมเป็นสองก้อน แสดงว่ามันหลอกลวงแล้วล่ะ
แสดงว่าหลวงพ่อเนี่ยนะพูดอย่างนี้แสดงว่าตัดกิเลสหมดแล้วสิ
รักโลภโกรธหลงอาตมาตัดหมดแล้ว ผู้หญิงสวยๆขาวๆหมวยอึม ต่อให้ขาวแค่ไหนมายืนต่อหน้าอาตมาก็ไม่มีทางได้พลาพรหมจรรย์ของอาตมาหรอก
เพราะอะไรครับ
อาตมาชอบคนดำชอบคนดำ
นี่พระตลกแน่เลย
โอ้โหสะดุ้งยันวินมอเตอร์ไซค์
นี่เหมือนข้างบ้านเลยข้างบ้านผมมีคนไปช็อตปลาในบ่อพระเดินมาเทศปานาติปาตาเวระมณีมันหันหน้ามาตวาดพระ
เอาว่า
นี่ไม่ใช่ปานานี่ปลาบ่อ มันเอาที่ช็อตปลาหันมาช็อตพระพระวิ่งจีวรปลิวอย่างกระปังกันปลาทอง
เอ้ยยังไงยังไงโยมเนี่ยมันไม่ใช่กระเป๋า เขาไม่ใช่ขโมยเขาคนดี
ก็ ผมนี่นะเนี่ยดาบนี่เขาไปหยิบมาเมื่อกี้เนี่ยหลักฐานนะของเขาในกระเป๋าเขา
เห็นคาตา
เจ้าของกระเป๋าว่ามันเป็นโควิด แล้วมันไปนอนชักตายอยู่หน้าวัดไม่เชื่อ
โอ้
ไปดูเลยกำลังจะเข้าเตาเผา
นึกว่าเรื่องอะไรเจ้าของกระเป๋าเป็นโควิด
ใช่
แบ้ โธ่
แล้วทำยังไงเนี่ย
นี่เป็นผลสาวัตแท้ๆเลยพาพวกผมมาบานมาในกลุ่มเสี่ยงซวยเลย
นี่แล้วเมื่อกี้เราจับไปด้วยนะ
ใช่
เราอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ได้เลยนี่
เนี่ยโควิดมันก็ไปทุกที่นั่นแหละถ้าการตกเมื่อไหร่เป็นอันว่าเสร็จมัน เนี่ยเสร็จมันแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยทำไงหลวงพ่อ
ไปกักตัวที่วัดโยมรับรองว่าปลอดภัยไป
แกก็ตบปลาด้วย
พ่อโดน
เราไปกักตัวที่วัด
ไปฉีดที่วัดได้
ไป
โอ้โหไม่น่าเลย
มันก็จับมันโดน
เราเตรียมหมดเลยเนี่ย
ไปยอม
บ่ค่อยสำบาย
ไม่ค่อยสบาย
เป็นหยังล่ะแม่
เป็นยังไงล่ะคุณแม่
ฮะ แขนหลุดโบก
แขนหลุดอยู่ในโบสถ์
แขนซ้นแขนซ้น
อ๋อ
แล้วกะละมังอะไรของแม่เนี่ยฮะ
เป็นโรคโรบินสัน
ฮะเขามีแต่โลหิตจางนะแม่
โรค
สวัสดีนะคะนักเรียน ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนนะคะ
นั่นครูหรือ ครู เต็งแต่ง